นี่นะครับ หลังจากเรามา3คันรถนะครับ ร้านยายเหลานะครับ
วุ่นวายชิบหายอะทีหลังไม่ต้องมาแดกหรอก
ไม่มีการจดนะครับ โชว์เหนือนะครับ ดูนะครับ วิธีเขาเนี่ยเขาจัดของเขาไว้นะครับ
ด่าเขาดี บอกเขาเลย สองจานนี้แมวไข่
ใครมาแล้วไม่โดนด่าจะกินไม่อร่อยนะครับ ผมมารอบที่3แล้วนะครับ เนี่ย
ไม่ต้องมากูขายได้เหมือนเดิม
<laughs>
เพิ่มเติม แต่พระยังโดนเลย
เพิ่มเติมตอนนี้ราคาขึ้นแล้วนะครับ ทุกคน25 บาทแล้ว ใช่ไหมยาย
บวกไข่30มาตรฐานไม่ขึ้นแล้วกูตายมาไหลขึ้น
นาน
พอถ้าไม่แดกก็ไปยัดหาที่อื่น มะนาวลูกละ8 บาทแก๊สถังละ460
ทำไมเพราะอะไร
ขาย20 บาทพอดีหีบานขาดทุนชิบหาย
<laughs> เพราะอะไรไข่มะนาวถึงแพง
ก็ไปถามพี่ยุทธดูสิ
ผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมคนถ่ายเฉย
ไปถามว่าทำไมแพงจังจ๊ะ หล่อแล้วเสือกโง่ เอาไข่มาใส่